สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมีวิธีการใส่สปริงขาตั้งคู่นะครับตัวนี้นะครับ เราจะมีวิธีการใส่นะครับ สปริงตัวนี้มันหนาแล้วก็สั้นนะครับมันจะดึงยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีในการใส่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้ก่อนนะครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ งัดตัวนี้เข้าไปนะครับเราจะใช้ลวดนะครับมัดนะครับ เราจะเอาลวดมัดนะครับผม นะครับ เอาลวดมัดเป็นแบบนี้เลยนะครับ คล้องไว้แบบนี้นะครับ คล้องไว้แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะดึงตัวนี้มาเกี่ยวไว้กับหูตรงนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้งัดนะครับเพื่อนๆนะครับใช้เหล็กงัดเลย นะครับ เหล็กตัวนี้เราจะเสียบไว้กับตรงล้อนะครับขอบล้อนะครับ เสียบไว้ตรงขอบล้อแล้วเราก็ งัดออกงัดออกมานะครับ งัดเลย แข็ง เดี๋ยวเดี๋ยว เลื่อนนี้นี่ <laughs> เรียบร้อยเข้ามาแล้วนะครับ แข็งมากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ งัดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เข้าแล้วนะครับปลายด้านหนึ่งจะสอดไว้ตรงนี้นะครับ นะครับแบบนี้เลย แล้วก็งัดแบบนี้นะครับ แข็งอยู่นะครับต้องค่อยๆงัดนะครับระวัง แข็งอยู่ อันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็จะดึงอันนี้ออกนะครับ ได้ละ ติด เอาลวดออกกัน ลวดมันติดอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน ถ้าสปริงตรงนี้เราหลุดหายนะครับเราเปลี่ยนนะครับมันจะมาเป็นคู่นะครับมันจะมีตรง ประจันเสี้ยวกับตัวสปริงนะครับมันมาเป็นคู่แต่ว่ามันจะใส่ยากนิดนึง นะครับก็ใช้ลวด มัดไว้แล้วก็ใช้เหล็กงัดเอานะครับ แบบนี้เข้าง่ายแน่นอนนะครับผม จะทาบีสักหน่อย โอเคเรียบร้อย